สำหรับท่านที่มาเจอคลิปใหม่ๆนะครับ มีความสนใจอยากจะเข้ามารับฟังรับชมนะครับ ภาษาอังกฤษจากผมนะครับ ซึ่งนะครับสอนตามสไตล์ของผมเองนะครับ สนุกไปบ้างนะครับ ตามสไตล์ตามความรู้ที่พอจะมีนะครับผม
มาตอนหน้า 58 นะครับม.4 นะครับ หนังสือ Flash On English นะครับนะคุณครูไลฟ์สดแต่ละครั้งก็ 2 ชั่วโมงกว่านะครับนะเพราะว่า 10 หน้านี่ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับนะ ขออนุญาตดื่มน้ำนิดนึง เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับนะคือ look at the diagram นะครับ ให้ดู diagram and complete the sentence และทำประโยคให้สมบูรณ์ with the best adverb นะครับ ด้วยคำขยายกริยาที่ถูกต้องที่สุดหรือดีที่สุด ดังนั้นนะครับ adverb of frequency นะครับ นักเรียนต้องรู้เปอร์เซ็นต์นะครับนะ ถ้าเห็นเปอร์เซ็นต์อย่างนี้นะครับ 99%นะครับนะก็ให้ใช้ว่า usually นะครับ ข้อ 1 ให้ตอบ usually นะครับ เพราะว่ายังไม่100%นะครับ ถ้า 100%เมื่อไหร่ให้ตอบ always นะครับนะนักเรียน ตรงนี้นักเรียนต้องจำเปอร์เซ็นต์ให้ได้นะครับ พอมา 100%นะครับ เพิ่งพูดจบไปนะครับ ตรงนี้ให้นักเรียนตอบ always นะครับ ถึงแปลไม่ออกก็ตอบได้เลยนะครับนะ always 100% go to bed at night นอนกลางคืน 99%นะครับ ไปโรงเรียนด้วยรถบัสนะครับ 2%นะครับนะน้อยมากๆนะครับนะก็ให้ใช้คำว่า hardly ever นะครับ hardly ever แปลว่าแทบจะไม่นะครับนะ 2%นี่ hardly ever นะครับ take a taxi to school นะครับ แทบจะไม่เคยนั่งรถแท็กซี่เลยนะครับนะ เช่นสมมติถ้าประธานเป็น I นี่ I นะครับนะ I hardly ever take a taxi to school แปลว่าฉันแทบจะไม่เคยนั่งรถแท็กซี่เลยนะครับ ไปโรงเรียน 99%เมื่อกี้เฉลยไปแล้วนะครับ ก็ตอบ usually เหมือนเดิมนะครับนะจะ I นะครับ I usually have breakfast นะครับ ฉันมักจะรับประทานอาหารเช้านะครับ หรือรับประทานอาหารเช้าบ่อยๆ ข้อที่ 5 ครับผม 80% นะครับ 80% นี่ให้ใช้Often นะครับนะ หรือว่าใช้ usually ก็ได้นะครับ เพราะหนังสือบางเล่มนั้นบอกว่า often นั้น 50% เองนะครับนะ ดังนั้น 80% ก็ใช้ usually ดีกว่านะครับนะ ตาม หนังสือที่คุณครู นำมาสอนนักเรียนนะครับนะก็จะบอกว่า usually นั้น 75 80% นะครับแล้วก็ใช้ usually นะครับ have a big breakfast นะครับ และก็ 50% นะครับ 50% นะครับ หนังสือหลาย ๆ เล่มนะครับ จะบอกว่า often นะครับนะ ดังนั้นก็ให้นักเรียนเขียนคำว่า often ตรงนี้นะครับนะ OFTEN นะครับ 50% หรือบางเล่มจะบอก sometime นะครับ ก็เอาเป็นว่า often ดีกว่านะครับนะ เพราะบางเล่มนั้น sometime จะบอกว่า 25% เอง โอเคครับ ไปต่อครับผมนั่นก็คือ look at the chart and complete the sentence with appropriate adverb ให้เติมคำนะครับ ขยายกริยาลงไปตามที่เหมาะสมนะครับ ในประโยคต่างๆ ให้สมบูรณ์นะครับผม นั่นก็คือนะครับ นี่นะครับนะข้อที่0นะครับเขาทำมาให้ก็คือต้องดูจากรายละเอียดนี้ด้วยนะครับนะก็บอกว่า she visits monuments นะครับเขาไปเที่ยวที่ อนุสาวรีย์ต่างๆนะครับ twice a week นะครับ แปลว่าอาทิตย์ละ2ครั้ง คุณครูก็เลยใส่เป็นสี อะไรนะ visit สีแดงนะครับ นี่นะครับvisit monument นะครับ ครั้งแรก นี่ครั้งที่2นะครับ ดังนั้นอาทิตย์หนึ่งหนึ่งนะครับเข้าไป2ครั้งเองก็เลยตอบ twice a week นะครับนะเอาคำเหล่านี้มาตอบนะครับนะอย่าเอาคำอื่นนะครับนะนี่เอาคำ twice a week มาตอบแล้วข้อที่1พอข้อที่2นะครับเขาบอกว่าไปชมวิวนะครับนะ go sightseeing นะครับ ไปชมวิว ไปชมวิวนักเรียนก็มาดูนะครับ go sightseeing นะครับเนี่ยคุณครูเขียน ครั้งที่3อ๋อไม่ใช่นะครับ เขียนดอกจันไว้ครั้งที่3นี่คือ play sport นะครับนะเขียนเลข3ไว้ข้างหลัง sightseeing นะครับมีวันไหนวันไหนครับวันเสาร์นะครับ และ sightseeing นะครับมี วันอาทิตย์นะครับ คุณครูลัดขั้นตอนเลยนะครับนะเพราะคุณครูเช็คดูไว้แล้วนะครับ มีแค่2วันนะครับ เมื่อมีแค่2วันนะครับให้นักเรียนตอบว่าอะไรครับ ตอบว่า every weekend นะครับ ข้อนี้นะครับนะข้อ2และ every บอกแล้วนะครับนะห้ามเติม s เด็ดขาดนะครับนะคำนามที่ตามหลังมาอย่าเติม s นะครับนะ ด้วยเหตุผลว่า every นะครับ every any นะครับ some นะครับนะตามมาด้วย คำนามเอกพจน์นะครับนะห้ามเป็นพหูพจน์เด็ดขาด ตอบข้อที่2นะครับ พอไปข้อที่3ครับข้อที่1นะครับตัวทีเมื่อกี้ข้อ0อันนี้ข้อ1ครับข้อ1เดี๋ยวนักเรียนไปใส่ข้อ2ข้อ1ส่วนข้อ2นะครับผม she play sport นะครับเขาเล่นกีฬานะครับนะ เล่นกีฬา play sport นะครับคุณครูก็ทำ สีเขียวไว้แล้วนะครับว่า ครั้งที่3เอาเป็นว่าไม่ต้องขึ้นไปเช็คแล้วนะครับนะว่าครั้งที่1วันไหน ครั้งที่2วันไหนเอาเป็นว่าเล่นกีฬาอาทิตย์ละ3ครั้งนะครับนะ อาทิตย์ละ3ครั้งก็นักเรียนตอบเป็น three times a week นะครับ three times a week นี่นะครับนะ three times a week เป็นข้อที่2บอกเอานี่ข้อที่0 นะครับ ข้อที่2ถูกต้องนะครับข้อที่3นะครับ ไปว่ายน้ำนะครับ ผมไปว่ายน้ำเนี่ยคุณครูก็เช็คแล้วนะครับนะว่ามีทุกวันนะครับนะ มีทุกวัน ดังนั้นก็ให้ตอบว่า every day นะครับนะ every day นะครับนี่ตอบได้2ครั้งนะคำว่า every day เนี่ยข้อ3พอข้อที่4นะครับผม she get up late นะครับเขาตื่นนอนสาย ตื่นนอนสายก็ทุกวันเหมือนกันนะครับนะ ก็ตอบ every day นะครับ ตรงนี้ตอบ every day ข้อที่5นะครับเขากินไอศกรีมนะครับนะ กินไอติมนะครับ อาทิตย์ละ4ครั้งนะครับเอาเป็นว่าไม่ต้องไปเช็คแล้วนะครับ ตรงนี้นะคุณครูเช็คมาแล้วนะครับนะนี่เห็นไหมครับไอศกรีมนะครับ4ครั้ง อาทิตย์ละ4ครั้งนะครับ ภาษาอังกฤษว่าอะไรครับนักเรียน อาทิตย์ละ4ครั้ง four times a week นะครับ ตอบตัวนี้นะครับ ข้อไหนแล้วไม่รู้นะครับนะแต่ตอบ four times a week ไปต่อครับ เขาไปปิกนิกนะครับนะ ไปปิกนิกนะครับพอเช็คแล้วทุกๆวันอาทิตย์นะครับนะ ทุกๆวันอาทิตย์ก็ให้ใส่ว่า every Sunday นะครับนะ every Sunday ตัวไหนครับ นี่นะครับ every Sunday นะครับ ไปปิกนิกนะครับนะทุกๆวันอาทิตย์ ต่อไปนะครับผม ไปดูหนังนะครับ เข้าไปดูหนังนี่ อาทิตย์ละครั้งเดียวเองนะครับนะ อาทิตย์ละครั้งเดียวเอง เนี่ยนะครับ อยู่ตรงนี้เลยถ้าคุณครูจำไม่ผิดนะครับ นี่อ๋อไหนแล้ว <laughs> นึกว่าจำได้ไหนไปใส่ไว้ตรงไหนแล้วครั้งเดียว นี่นะครับนะครั้งเดียวเอง cinema นะครับนะครับ อาทิตย์ละครั้งเดียวนะครับ ภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ once a week นะครับ once a week O N C E นะครับนี่นะครับ once a week นะครับไปดูหนัง และมาข้อสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ผมทำการบ้านทำการบ้านนี่ในที่นี่คือไม่เคยทำเลยนะครับนะ เพราะว่าในตารางไม่มีเลยนะครับ ว่า do homework นะครับนะหาอย่างไรก็ไม่เจอ ดังนั้นให้ใส่อะไรครับ ให้ใส่ว่า never นะครับนะ โอเคจบนะครับนะข้อสุดท้ายตอบ never นะครับ อย่าไปคิดอะไรมากนะครับนะเพราะว่าทำตามตารางที่เขียนมา ต่อไปครับมาเรียนเรื่อง verb of preference นะครับ ก็คือคำกริยาที่บ่งบอกความชอบต่างๆนะครับนะ ก็คือมีคำว่า listen นะครับ ชอบไม่ใช่นะครับ มีคำว่า like นะครับ ที่แปลว่าชอบ มีคำว่า love นะครับ ที่แปลว่ารักหรือแปลว่าชอบนะครับ มีคำว่า don't mind นะครับ ไม่รังเกียจ มีคำว่า hate นะครับคำว่าความชอบนี่คือทั้งชอบและไม่ชอบนะครับนะคำเหล่านี้นะครับต้องตามมาด้วยกริยา ing นะครับนะกริยา ing ดังนั้นก็คือเอาคำกริยาเหล่านี้นะครับ ไปเติม ing ลงไปแค่นั้นเอง ดังนั้นเอาคำไหนดีนะครับนะลองมาแปลกันก่อนนะครับ ถ้าไม่แปลนะครับ จะไม่รู้นะครับ ว่าจะเอาคำไหนมาตอบนะครับนะ ข้อ0นะครับก็ทำมาให้นะครับ บอกว่า I like listening to music แปลว่าอะไรครับนักเรียน แปลว่าฉันชอบฟังดนตรีนะครับนะ I like listen to music พอข้อที่สองนะครับ ฉันไม่ชอบนะครับ ไม่ชอบอะไรครับ หมอฟันครับ มีคำข้างบนนะครับนะ ก็ให้ตอบคำว่า going นะครับ เพราะต้องเติม ing นะครับนะนักเรียน ข้อที่หนึ่ง I don't like going นะครับ to the dentist นะครับ ไม่ชอบไปหาหมอฟันนะครับนะ เพราะไปหาหมอฟันนี่แน่นอนนะครับนะไม่ใช่ไปขอตังค์นะครับนะต้องไปให้หมอฟันถอนฟันหรือรักษาฟันนะครับ ไปข้อที่สองนะครับผม I love นะครับ computer game นะครับ computer game นี้ก็ต้อง playing นะครับนะ I love playing computer game นะครับ ฉันชอบเล่นเกมนะครับ ข้อที่สามนะครับ I don't enjoy นะครับ ฉันไม่ สนุกสนานเลยนะครับ หรือไม่ชอบเลยนะครับ กับอะไรครับ กับการตื่นแต่เช้านะครับนะ ต้องเขียนว่า getting นะครับนะ I don't enjoy getting up early นะครับ ไม่ชอบตื่นเช้าเช้าคำเหล่านี้นะครับ เมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับลูกนะคำกริยาเติม ing นะครับ เรียกว่าคำอาการนามนะครับนะถ้าแปลตามหลักไวยากรณ์แปลว่าฉันไม่ชอบการฟัง ดนตรี ฉันไม่ชอบการไปหาหมอหมอฟันนะครับ ฉันไม่ชอบฉันชอบการเล่นคอมพิวเตอร์นะครับ เกมคอมพิวเตอร์ ฉันไม่ชอบการตื่นแต่เช้านะครับ และไปข้อที่5นะครับ ฉันไม่รังเกียจภาษาอังกฤษก็ไม่รังเกียจการพูดนะครับ speaking นะครับ I don't mind speaking English แปลว่าฉันไม่รังเกียจในการพูดภาษาอังกฤษนะครับ ข้อที่5นะครับ I hate นะครับ homework ก็ต้องใช้คำว่า do นะครับ I hate doing homework นะครับ แปลตามประโยคแปลว่าฉันรังเกียจในการทำการบ้านนะครับ หรือว่าฉันขี้คร้านทำการบ้านประมาณนั้นนะครับนะ ก็เอาตามประโยค แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับผม I can't stand I can't stand นะครับถ้านักเรียนเรียนมากับคุณครูก็คงจะตอบได้นะครับ ไม่ได้แปลว่าฉันไม่สามารถยืนนะ แปลว่าฉันไม่อดทนนะครับนะ stand นี่แปลว่าอดทนนะครับ ฉันไม่อดทนต่ออะไรครับ เหลือคำเดียวนะครับนะ ต่อ traveling นะครับ I can't stand นะครับ traveling by air เดินทางโดยแอร์นะครับ ก็คือเดินทางโดยเครื่องบินนั่นเองนะครับนะคำว่า by air ฉันไม่ชอบเดินทางด้วยเครื่องบินนะครับ กลัวตกเครื่องบิน โอเคครับผมไปต่อ Object pronoun นะครับคือคำสรรพนามที่ทำหน้าที่กรรมนะครับ ไม่ต้องอ่านคำสั่งแล้วนะครับนะมาตอบกันเลยนะครับ ตัวอย่างข้อแรกข้อ0เขาทำมาให้ก็คือ I love listening to my MP3 player เห็นไหมครับ นะคำว่า love คำว่า like อะไรต่างๆนี่ต้องตามมาด้วยคำกริยาเติม ing ฉันชอบการฟังนะครับแต่ถ้าแปลตามหลักไวยากรณ์แต่เวลาแปลเป็นไทยไม่ต้องใส่การเข้าไปนะครับ ฉันชอบฟังเฉยๆก็ได้ ฉันชอบฟังเครื่องเล่น MP3 นะครับ I love to listen to ฉันชอบที่จะฟังอะไรครับ ฟังมันนะครับ ทีนี้เครื่อง MP3 ก็แทนค่าด้วยคำว่า it it ก็คือคำ object pronoun แหมลิ้นพันกันเลย มาดูข้อที่สองครับข้อหนึ่งครับ I don't like test test นะครับ แปลว่า วิชาที่สอบนะครับเอาเป็นว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับนะแบบทดสอบก็ได้นะครับ ฉันไม่ชอบแบบทดสอบเลยนะครับ ดังนั้น I don't like อะไรครับ แบบทดสอบเติม s นะครับนะ ตอบ it ไม่ได้อีกแล้วนะครับ ตอบอะไรครับ ต้องตอบ them นะครับนะ them นะครับ them ข้อที่สองครับ I don't like my bedroom นะครับ ฉัน I like my bedroom ฉันชอบห้องนอนของฉัน ห้องนอนมีกี่ห้องครับผม ห้องนอนมีห้องเดียวนะครับ ก็ I like it นะครับ it I love my best friend นะครับ ฉันชอบเพื่อนสนิทของฉันที่ชื่อว่าเฮเลนานะครับ ดังนั้นเฮเลนาเป็นผู้หญิงนะครับ I love her นะครับ ตรงนี้ตอบ her I enjoy watching football นะครับ ฉันชอบดูฟุตบอลนะครับ enjoy watching นะครับ การเกมการแข่งขันฟุตบอลก็ถือว่าเป็น it นะครับ it it I see Paul every day นะครับ ฉันเจอกับพอทุกวันนะครับ พอเป็นชื่อของผู้ชายนะครับ ดังนั้น I see him ครับ I see him H I M him every day นะครับ ทุกวัน My Smith Mr. Smith ไม่ใช่ Mr. Smith Miss Smith นะครับคำว่า Miss เนี่ยหมายถึงแต่งงานก็ได้ไม่แต่งงานก็ได้นะครับนะ แต่ถ้า MRS นะครับนะอ่านว่า Mrs. นะครับ อันนั้นสมรสแล้วนะครับแต่งงานแล้ว อันนี้ Miss นะครับ Miss โอเคยากนะครับนะฝรั่งออกคุณครูฟังมาจากคลิปนะครับ ถ้าตัวนี้อ่าน Miss นะครับแต่ถ้าตัวโน้ต Mrs. นะครับ หรือใน MISS นะครับ อ่านว่า Miss เหมือนกันอันนั้น Miss แต่อันนี้ MS นี่ Miss นะครับโอ้ออกเสียงยากนะครับภาษาอังกฤษนะ บางคำศัพท์ นะครับ Miss Smith นะครับนะ ได้สอนนะครับพวกเรานะครับ สอนวิชาภาษาอังกฤษแก่พวกเรานะครับ ดังนั้นนะครับหล่อนหรือว่าท่านนะครับนะสอนใครครับแก่พวกเราก็สอน us นะครับ us นะครับ เป็น object pronoun ไปต่อ present continuous อีกนะครับนะ ก็คือประธานบวก is am หรือ are บวก verb ing ไม่ต้องอ่านคำสั่งแล้วนะครับนะเอาคำกริยามาเติมลงไปเลยคำกริยาเหล่านี้นะครับใน books หรือว่าในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะครับ They are going to school now นะครับ พวกเขากำลังไปโรงเรียนตอนนี้นะครับ go นะครับ ตอบได้สองครั้งนะครับนำมาตอบแล้วหนึ่งครั้ง จะทำเป็นสีอื่นดีกว่านะครับจะเห็นชัด ข้อสอง they นะครับ their key นะครับ their key นะครับก็คือกุญแจนะครับ กุญแจดังนั้นก็คือใช้ look for นะครับนะ เอาเป็นว่าคุณครูขีดอย่างนี้ดีกว่าเมื่อกี้เกียรเขียนข้อเลยนะครับ เดี๋ยวงงไม่รู้ข้อไหนข้อไหน ดังนั้น they นะครับคู่กับอะไรครับนักเรียน คู่กับ are นะครับนะ they are looking for นะครับ ตรงนี้ให้เขียนว่า they are they ก็เขียนไว้แล้วนะครับ ให้เขียนว่า are looking for นะครับ their keys นะครับแปลว่าพวกเขากำลังมองหากุญแจของพวกเขาอยู่ Where are they นะครับ they ตรงนี้หมายถึงกุญแจแล้วนะครับ they ตัวนี้กับ they ตัวนี้คนละ they นะ they ตัวนี้คือคนนะครับ ผู้คนกำลัง they are looking for กำลังมองหากุญแจของพวกเขาอยู่ Where are they นะครับ คือกุญแจเหล่านั้นอยู่ที่ไหน ข้อที่สองนะครับ ประเทศอิตาลีนะครับนะ กำลังทำอะไรนะครับนะกับประเทศสเปน ซึ่งอยู่ในยูโรคัพ ก็กำลังเล่นกีฬาอยู่นะครับ ดังนั้นก็อิตาลี are playing นะครับ ประเทศอิตาลีกำลังเล่นอยู่กับประเทศสเปนนะครับในยูโรคัพนะครับนะไม่ว่าเล่นกีฬาอะไรนะครับ ตอนนี้ก็ใส่อิตาลี are playing นะครับ ตรงนี้ให้เขียนว่า are playing นะครับ ใน play นี่ are playing ข้อที่สามนะครับผม it is her birthday นะครับ มันเป็นวันเกิดของหล่อนนะครับ today วันนี้ and she นะครับ และหล่อนนะครับ her best clothes นะครับ หล่อนก็ใส่เสื้อผ้าชุดที่ชอบที่สุดเลย ดังนั้นใส่เสื้อผ้าก็ he she อะไรครับ she is wearing นะครับนะ she is wearing เพราะเป็น present con นะครับนะก็ให้ใส่ present con อย่างเดียว is wearing นะครับ ตรงนี้ เขียนถูกนะครับนะ is wearing นักเรียน ไปข้อที่สี่ครับซิลเวียนะครับซิลเวียทำอะไรจดหมายนะครับนะ ก็ is writing นะครับนะซิลเวียเป็นเอกพจน์ is writing นะครับ writing ตัด e ออกนะครับนะตัว t ตัวเดียวนะครับ is writing a letter กำลังเขียนจดหมาย to her grandma ไปยังคุณย่าหรือคุณยายของหล่อน in America ที่อยู่ในประเทศอเมริกา แล้วก็5นะครับ Maria and I เป็นพหูพจน์นะครับนะ Our hair ผมของเรานะครับนะ we have a date ต้องการไปเดทนะครับนะทำยังไงกับผมครับ ก็ are washing นะครับกำลังสระผมนะครับนะล้างผมในที่นี่คือสระผมนะครับ ตรงนี้ให้ตอบว่า are washing นะครับ Are washing นะข้อ 5 Maria and I are washing our hair นะครับ We have a date. ข้อที่ 6 ครับผม I am at the shop ฉันอยู่ที่ร้านค้านะครับ and I ฉันกำลังอะไรนะครับกับ laptop ก็คืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ เช่นโน้ตบุ๊กเป็นต้นกำลัง are buying นะครับนะ are buying เดี๋ยวนะครับ am นะครับไม่ใช่ are ตัวทีครับ I คู่กับ am ตัวทีครับนะ I am buying นะครับ ตอบ am buying ข้อที่ 7 ครับ the telephone นะครับ โทรศัพท์ โทรศัพท์ยังไงครับ answer it answer it แปลว่า ตอบมันตอบมันในที่นี้คือไปรับสายหน่อยนะครับนะ โทรศัพท์ are is นะครับ โทรศัพท์เครื่องเดียว is ringing นะครับนะ is ringing ตัวนี้นะครับกำลังดังนะครับนะโทรศัพท์กำลังดัง ไปรับสายเดี๋ยวนี้นะครับ answer it ข้อที่ 8 ครับ at school นะครับที่โรงเรียนนั้นเราทำอะไรภาษาอังกฤษครับ เราเรียนภาษาอังกฤษเรียนคณิตศาสตร์เรียนประวัติศาสตร์ we คู่กับ are แล้วเรียนก็คือ learn หรือ study นะครับ ในที่นี้มีคำว่าอะไรครับ มีคำว่า learn we are learning นะครับ เขียนนะครับนะ we are learning จบนะครับ ข้อที่ 9 ครับ Hi Maria สวัสดี Maria ทำยังไงคุณหมอนะครับ I don't feel well I don't feel well แปลว่าฉันไม่สบายนะครับ อย่าไปแปลว่าฉันไม่รู้สึกดีนะครับ don't feel แปลว่าไม่รู้สึก well แปลว่าดีอย่าแปลว่าฉันรู้สึกไม่รู้สึกดีนะครับ ให้แปลว่าฉันป่วยนะครับนะ I don't feel well เนี่ย ดังนั้นมาเรียอะไรหมอครับมา Hi Maria สวัสดีมาเรียฉันนะครับนะ ฉันกำลังไปหาคุณหมอนะครับเพราะ I am going นะครับ นี่ going ตอบสองหนได้เห็นไหมครับ I am going to the doctor นะครับ ฉันกำลังไปพบหมอ ข้อสุดท้ายท้ายสุดครับข้อที่ 10นะครับผม Mom คุณแม่ I'm busy now ตอนนี้ผมยุ่งมากเลย ดังนั้น ฉันจะอะไรนะครับ จะไปคุยโทรศัพท์นะครับนะ speak นะครับ เหลือตัวเดียวแล้ว ก็เป็น I ก็ต้องพูดกับ am นะครับนะ am speaking to Antonio on the phone นะครับ คุณแม่ตอนนี้ผมยุ่งมากเลยนะครับ ผมกำลังคุยสายอยู่นะครับ กับแอนโทนิโอนะคุณแม่นะ จบนะครับผมหน้า 58
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.